Exciter 15 vva ABS 2024 เปิดตัววันไหนสำหรับกำหนดการเปิดตัวของ Exciter ตัวใหม่นะครับ ปี 2024 นี้ครับ มีกำหนดการเปิดตัวนะครับ ที่ผมคาดว่าประเทศไทยน่าจะเปิดขายในช่วงนั้นก็คือช่วงงานมอเตอร์โชว์นะครับ หรือแถวแถวท้ายเดือนมีนาคมนี้นั่นเองนะครับ ที่ Exciter 15 ตัว ABS เนี่ยอาจจะมาเปิดตัวขายกันในเมืองไทยนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับ ใครที่สนใจครับก็เก็บเงินรอไว้ได้เลยครับ ผมคิดว่าราคาเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ 78,000 จนถึง 85,000 บาทนะครับ และสำหรับสเปคครับก็ต้องเราไปรอลุ้นเอาเองครับว่าจะมีสเปคไหนนะครับ สเปคมี keyless หรือเปล่า หรือว่าเป็นสเปคตัวจัดเต็ม หรืออาจจะพลิกผันครับเป็นตัวปกติเหมือนที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันครับ ถ้าเป็นตัวนั้นก็อยู่ประมาณ 74,000 ขึ้นไปนะครับ และนี่คือการคาดเดานะครับ การเปิดตัวของ